สวัสดีครับผมโคชเป้งนะครับสาธิตธนทักษ์กับรายการข.ขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับท่าบริหารกระชับเอวนะครับด้วยท่า Side Crunch นะฮะจริงๆเรามาดูกันจริงว่าท่ามุมที่มันควรทำเนี่ยทำยังไงคือเอวเราเนี่ยก็จะประกอบด้วยกล้ามเนื้อ oblique นะฮะเป็นกล้ามเนื้อที่เกาะเฉียงดังนั้นคือปกติเนี่ยหลายท่านเนี่ยเวลาบริหารเนี่ยก็จะไปเน้นการงอนะครับด้านข้างแต่จริงๆคือถ้าจะให้ได้ผลเนี่ยคือเราต้อง เออเขาเรียกว่าพับเฉียงลงไปคือจากซี่โครงซ้ายเนี่ยมาตรงเชิงกรานขวาควับไปพับไปอย่างนี้นะฮะอ่าคือไม่ได้ลงมาตรงๆแล้วก็ไม่ได้งอลงมาตรงๆอย่างนี้อ่าเรามาดูท่า Side Crunch ปกติก่อนแล้วกันนะฮะคือท่า crunch อ่ามาตรฐานเนี่ยคือชันเข่าไว้นะครับแล้วงอตัวขึ้นอันนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะเน้นกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านหน้าหรือว่าตัวซิกแพคเราแต่ทีนี้คือถ้าเราอยากได้เอวเนี่ยหลายคนก็จะทำการเอ่อ ตะแคงนะครับตะแคงไว้อย่างนี้แล้วก็ยกตัวขึ้นจริงๆก็คือยังได้เอวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองเริ่มวอร์มจากท่านี้ก่อนก็ได้นะครับเริ่มจากตะแคง นะครับมือแตะหูไว้นะครับ ให้ให้ตะแคงจริงๆคือคือยังไม่ต้องเอียงนะฮะตะแคงเลยหลังจากนั้นหายใจออกแล้ว ยกเอวขึ้นมาเอ่อยกไหล่พยายามยกตัวเนี่ย ให้ไหล่พ้นพื้นนะครับหายใจออกขึ้นมาอีกค้างไว้ ค่อยๆลงนะครับหายใจออกค้างไว้เวลาลงเนี่ยก็ยืดยืดไปให้สุดเลยนะครับแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่ลองดูข้างละสิบครั้งก่อนนะครับ อ่าลองสลับด้านนะครับ คือเวลาตะแคงจริงเนี่ยคือถ้าเรายกขึ้นมาแล้วไหล่มันไม่ได้ขึ้นมาไม่เป็นไรเราเอาแค่พยายามเท่าที่เราทำได้นะฮะ ไม่ต้องพยายามเหวี่ยงไม่ต้องพยายามโยกแล้วก็สิ่งสำคัญคือเออเขาเรียกว่า control ขึ้นไปแล้วค้างไว้ให้ได้สักนิดหนึ่งแล้วค่อยลงมานะครับอ่าลองดูสิบครั้งนะครับ อ่าทีนี้อย่างที่บอกว่าการที่ทำเป็นไซส์ตรงๆเหมือนเมื่อสักครู่เนี่ยคือมันเป็นการตะแคงด้านข้างแต่คือกล้ามเนื้อจริงๆที่เราเกาะเนี่ยมันเกาะเฉียงอยู่ฉะนั้นการจัดวางขาเนี่ยก็มีความสำคัญฉะนั้นเรามาดูนะฮะเวลาเราจัดวางขาเนี่ยคือ จากปกติเนี่ย คลันช์ปกติเนี่ยเป็นอยู่เช่นนี้ใช่ไหมครับเราจะทำการ เอียง นะครับ สี่สิบห้า องศา เพราะอย่างที่บอกว่าเราอยากให้ตรงซี่โครงเนี่ยไปหาเชิงกรานฝั่งตรงข้ามนะครับเราเอียง สี่สิบห้า องศา แล้วเราขึ้นตรงๆ ขึ้นตรงๆนะครับอ่ะไม่ต้องเอียงถึงขนาดนี้ นะครับเอียงแค่ สี่สิบห้า องศาก็พอนะครับแล้วตัวเราเนี่ยช่วงบนเนี่ยขึ้นตรงๆปกติไปขึ้นตรงๆปกติไปนะครับเดี๋ยวลองทำพร้อมกันช้าๆก่อน นะครับ สลับข้างครับ อ่าก็เขาเรียกว่าทำเป็นประจำนะครับคือเราสามารถเลือกนะครับ ฝึกท่าคลันช์ปกติทำให้ได้อย่างถูกต้องก่อนแล้วก็ค่อยเลือกพัฒนามาเป็นการฝึก Side Crunch นะฮะก็ทำเอ่ออย่างน้อยนะครับเอ่อเซตหนึ่งเนี่ยก็ลองทำดูทำจนไม่ไหวเนี่ยบางทีมันอาจจะได้ตั้งแต่แบบสิบห้าครั้งยี่สิบครั้งเอออันนี้มันเป็น bodyweight ก็ทำจนไม่ไหวเนี่ยนับเป็นหนึ่งเซตนะครับแล้วก็เอ่อทำอย่างน้อย สองถึงสาม เซตอาทิตย์ละสองวันก็จะทำให้บริเวณกล้ามเนื้อ ลำตัวของเราเนี่ยกล้ามเนื้อเอวเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็กระชับมากขึ้นอย่าลืมเอาไปลองทำมาดูนะครับ